ไมค์ก่อน
ไม่ต้องไม่มีเสียง
มีไมค์สาย
สวัสดีครับสวัสดีครับผมมโนกนกอครับวันนี้มาเจออาจารย์เทียนธาดาสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับพี่มโนกสบายดีนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์วันนี้มาอะไรที่นี่ครับวัดระฆัง
ครับผม วันนี้อ๋อนี่วัดระฆัง
ครับ
วันนี้นะครับก็เป็นวันพิธีมหาพุทธาภิเษกใหญ่ ซึ่งไม่ได้จัดมาประมาณ 30 ปีแล้วนะครับ เป็นพระสมเด็จปกติเราก็จะรู้ว่าเป็นพิมพ์สมเด็จ แต่รุ่นนี้พิเศษคือบรรจุพระธาตุบรรจุพระธาตุพิมพ์สมเด็จบรรจุพระธาตุบรรจุพระธาตุให้ชื่อรุ่นด้วยว่ารุ่นมงคลเศรษฐีนะครับ ก็ของวัดระฆังสร้างเอง ปกติจะเป็นคณะนู้นวัดนู้นวัดนี้สร้างเป็นพิมพ์สมเด็จแต่ว่าอันนี้ของวัดระฆังสร้างเอง โดยมีเจ้าคุณเที่ยงนะครับหรือเจ้าอาวาสของวัดระฆังเป็นประธานในพิธีของฝ่ายฆราวาสและพระ
ของไฟสงสิของไฟสง
ฝ่ายสงฆ์ส่วนฆราวาสก็คือหม่อมเจ้าเฉลิมมงคลมงคลเฉลิมยุคลนะครับหรือชายอ้วน
อ๋อคือ อ๋อครับผมแล้วอาจารย์คือวัตถุประสงค์ของการสร้างคือยังไงครับ
นะครับ อ๋อรายได้นะครับเอามา
ครับผม
เพื่อเป็นกองทุนศึกษาหน้าของพระภิกษุสามเณรวัดยานนาวา
วัดยานนาวา
สาทรเรียกว่าเป็นเจ้าคุณทั้งสององค์ช่วยกันสร้างเลยเป็นวัดใหญ่ทั้ง สองวัดเลยนะครับงานนี้
เพื่อบำรุงพุทธศาสนา
เรื่องการศึกษานะครับตรงนี้
ในการศึกษาครับผม แล้วอาจารย์วันนี้เป็นพิธีกรแล้วก็เป็นโปรโมชั่น
ก็เป็นเบื้องหลังทั้งหมด
ครับ
นะครับ ก็ช่วยงานกันนะครับอันนี้เป็นงานการ
ครับแล้วอาจารย์ฝากอะไรให้แฟนๆที่บ้านว่าเรื่องงานนี้ครับผม
งานนี้เหรอครับก็ถ้าบอกจริงๆโดยส่วนตัวผมจัดรายการเกี่ยวกับเรื่องความลี้ลับไสยศาสตร์ปาฏิหาริย์ความเชื่อเนี่ย น่าเก็บ น่าเก็บจะเอาไหมคุณมโน
ก็น่า โอ้ผมเก็บตังค์สิ้นเดือนก่อน
เพราะ
ครับ
ว่าสมเด็จวัดระฆังโดยทั่วไปก็รู้อยู่แล้วว่ามูลค่าสูงและ
ครับ
30 ปีไม่ได้ปลุกเสกไม่ได้สร้างเลยสักรุ่นที่เป็นของวัดอันนี้เพิ่งมาสร้าง
โอ้ยขนลุกเลยอาจารย์ขนลุกเลย
แล้วที่อัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นนะครับคุณมโนก็คือว่า
ครับ
เมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมา เราก็เช็คของก่อนที่จะเข้าพุทธาภิเษก มีพระธาตุพระธรรมธาตุมาเสด็จติดเกาะที่องค์พระนะครับ
แล้วก็เป็นครั้งแรกในรอบ
ขนาดจะแต่มวลสารนี่มามวลสารมาจากทั่วประเทศไทย
30 กว่าปี ที่ว่าวัดระฆังสร้างเองนะครับ
ทีนี้เราพูดกันตรงไปตรงมาอย่างบางรุ่นที่รุ่นเมื่อ 30 ปีที่แล้วบางท่านอาจจะบอกว่าเต็มตลาดเพราะว่าอันนั้นเป็นเราเชื่อว่าสายเขาควบคุมไม่ดีไหมเหมือนกับมีของไปยังไม่ทันจะปลุกเสกเสร็จมีของออกมาข้างนอกแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตนะฮะแต่อันนี้เราควบคุมหมดเลย
อันนี้คือการันตีว่าของวัดแท้แน่นอน
ของวัดแท้แน่นอนแล้วมีการควบคุมอยู่ภายใน
ครับ มีบาร์โค้ดด้วยครับอาจารย์
ไม่มีแต่ว่ามาจากแหล่งเดียวเพราะว่าไม่มีโรงงานทั่วไปผลิตคือว่าทำเองผลิตเองปลุกเสกเอง
ไม่มีแต่ว่า ของวัดระฆังเองนะครับ
ของวัดระฆังเองนะครับ
ครับอาจารย์ก็
มาช่วย
ฝากบุญให้ฝากบอกบุญหน่อย
นะครับ ก็
ว่าใครจะจองยังไงติดต่อยังไง
ใครจะจองก็ศูนย์พระเครื่องทั่วไปนะครับศูนย์พระเครื่องทั่วไปก็มีชุดประธานนะครับเป็นพิมพ์สมเด็จวัดระฆังพิมพ์บางขุนพรหมพิมพ์เกศโย3องค์นะครับ3องค์นะครับแล้วบรรจุพระธาตุด้วยนี่ 1,999 บาทถูกไหม
ก็ไม่แพงครับ
3 องค์นะครับแล้วก็ชุดรองประธานก็ 1,000 บาทจะไม่บรรจุพระธาตุ3องค์เหมือนกันคือพิมพ์วัดระฆังพิมพ์เกศโยพิมพ์บางขุนพรหม
ก็คือให้เป็นทุนการศึกษาของ
พระภิกษุสามเณร
พระสามเณร
นะครับแล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งก็คือพิมพ์ไกเซอร์รู้ไหมพิมพ์ไกเซอร์ยังไม่เคยสร้างเลยในประวัติศาสตร์สร้างในสมัยพุทธจารย์โตเมื่อ100 ปีที่แล้ว
เป็นองค์เดี่ยวใช่ไหมฮะ
องค์เดียวอันนี้500 บาทเองถ้าจำไม่ผิด500หรือ1,000นะครับไม่เคยสร้างเลยในประวัติศาสตร์แล้วไม่มีใครสร้างด้วยเพิ่งมาสร้างครั้งต่อจากพุทธจารย์โตเมื่อ100
ครั้งแรก
ปีถัดมาคือตอนนี้
โอเคครับขอบคุณอาจารย์มากครับครับขอบคุณครับก็เชิญชวนนะครับก็คือถือว่าเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งครับที่ว่าทำโดยตรงกับวัดเลยครับไม่ผ่านนายหน้าไม่มีนายหน้าเลยคือทำให้วัดยานนาวาครับก็
นะครับ ครับสวัสดีครับ
ใครอยากได้ก็รอดูตามศูนย์พระเครื่องนะครับ
ผมว่าเป็นสหธรรมิกด้วยนะครับสองวัดช่วยกัน
ครับผมโอเคสวัสดีครับมโนกนอครับ
นะครับ สวัสดีครับ